สิ่งนี้คืออาการกลัวตกเทรนด์ที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่โดยไม่รู้ตัว และสิ่งนี้เป็นอาการทางจิตใจที่เกิดจากการใช้สื่อสังคมออนไลน์มากเกินไป จนกลายเป็นแรงกดดันในชีวิตประจำวัน มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
FOMO นะครับเป็นตัวย่อนะ Fear of Missing Out คำว่า FOMO เนี่ยเป็นคำที่เรียกถึงกลุ่มที่มีความกังวลใจเกี่ยวข้องกับการที่ตัวเองหลุดหลงลืมพลาดล่าช้าติดตามข่าวสารเรื่องอะไรสักอย่างดราม่าในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็กลัวตกข่าวถ้าพูดง่ายๆก็คือโรคกลัวตกข่าวนะครับ Fear of Missing Out เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องจากการเสพติดอินเทอร์เน็ตนะครับ Internet Addiction เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศมาตั้งแต่ปี 2002-2003 นะครับในช่วงนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยพอมีขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ผู้คนเนี่ยก้มหน้าก้มตานะใช้โทรศัพท์มือถือตลอดเวลานะครับทีนี้พอข่าวสารมันไหลวิ่งเร็วง่ายบนโทรศัพท์มือถือบนแท็บเล็ตบนอุปกรณ์ที่มันพกพาได้สะดวกเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยติดข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะเช่น New Feed หรือว่า Timeline เวลาที่เราได้ยินเนี่ยข่าวตอนนี้มันไหลไปเร็วขนาดไหนนะครับอะไรเป็นเรื่องที่คนกำลังพูดคุยดราม่าถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น FOMO จึงอธิบายกลุ่มคนที่ไม่สามารถปล่อยหรือละวางการเสพติดข้อมูลข่าวสารได้นะครับจริงๆต้องบอกเลยว่า FOMO เนี่ยยังหมายถึงว่าเขาเสพติดอุปกรณ์ด้วยนะนึกถึงว่าวันไหนที่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าแท็บเล็ตเราลืมไว้ที่บ้านแล้วเราไปทำงานไปเรียนเนี่ยเสมือนว่าวันนั้นเนี่ยเราอยู่ไม่ได้เลยนะเราไม่รู้ข่าวสารความเป็นไปของโลก
แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันยังมีอีกกลุ่มพฤติกรรมที่ตรงข้ามกับ FOMO อย่างสุดขั้ว นั่นคือ
JOMO เนี่ยมาจากคำว่า joy of missing out นะครับ joy of missing out คือภาวะที่ มีความหรรษารื่นเริงใจจากการที่ไม่ต้องติดตามข่าวสารมากก็ได้นะครับหรือเราเป็นพวกที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็อยู่ได้อันนั้นเราเป็นพวก JOMO อย่างที่บอกมันเป็นเหมือนเหรียญ2ด้านนะเหรียญด้านหัวกับด้านก้อยเวลาเรานึกถึงเหรียญเราก็นึกถึงว่าสิ่งที่ทำให้เหรียญเป็นเหรียญเนี่ยก็คือความหนาของเหรียญใช่ไหมความหนาก็คือระยะห่างระยะห่างก็คือความสมดุลคือการรักษาว่าเราไม่อยู่ใกล้ชิดกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปนะครับข่าวสารมันก็ไหลอยู่ตลอดเวลานะถึงเราตามมันตลอดเวลาเนี่ยเราก็ไม่มีทางที่จะตามทุกเรื่องทุกราวได้นะครับจริงๆแล้วพลาดข่าววันหนึ่งก็ยังไม่ทำให้ชีวิตเราตกอับอะไรนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจุดสมดุลตรงกลางก็คือว่าข่าวข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยเข้าสังคมได้แต่ถ้าเสพมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรามีภาวะที่ซึมเศร้าได้นะ
อาจารย์มีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับบุคคลที่มีพฤติกรรมแบบ FOMO และ JOMO ครับว่า
สมมติว่าเราตามอ่านข่าวที่ข่าวอาชญากรรมแล้วกันข่าวอาชญากรรมข่าวที่มันค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงในสังคมข่าวเรื่องความยุติธรรมไม่ยุติธรรมแล้วเราก็อินกับมันมากเราอยากจะรู้ว่าฆาตกรคือใครเราอยากรู้คนผิดอยู่ที่ไหนจับได้หรือยังนึกออกไหมเราตามมันพวกนี้เวลาเราตามมันมากๆเนี่ย 3-4 วันไม่ได้นอนเกิดภาวะความเครียดนำไปสู่พฤติกรรมการนอนไม่เต็มอิ่มนะครับการกินไม่เป็นเวลานะครับความเครียดไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายไปอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น FOMO เนี่ยอันตรายนะส่วน JOMO เนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าจะแนะนำก็คือว่าไม่รู้ข่าวสารเลยเนี่ยจริงๆชีวิตก็ยังอยู่ได้นะแต่ว่าเข้าสังคมยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามอ่านข่าวบ้างนะครับก่อนเข้านอนอ่านสักนิดนะอ่านสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องตามทุกวินาทีนะครับจริงๆข่าวเนี่ยเสพมากเนี่ยไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะเพราะว่าข้อเท็จจริงมันไม่ค่อยเปลี่ยนที่ไปหมกมุ่นอยู่เนี่ยก็คือความเห็นที่ประกอบข่าวนะครับแล้ว FOMO นี่บางทีข่าวก็อ่านนิดเดียวนะแต่ว่าไปดราม่ามันชักจูงเราให้ไปดราม่าไปทะเลาะถกเถียงกันในคอมเมนต์อีกนะครับเพราะฉะนั้น FOMO ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหมกมุ่นจนเสียหน้าที่กิจวัตรประจำวันนะครับพ่อแม่ก็เฝ้าเตือนลูกๆนะว่าข่าวไม่ต้องไปตามอ่านมันตลอดเวลานะครับเรายังมีกิจกรรมอย่างอื่นที่จำเป็นในชีวิตอยู่นะครับเรื่องของการแบ่งเวลาการเรียนการทำงานอดิเรกหรือแม้กระทั่งการพักผ่อนนะครับจริงๆก่อนนอนอาจจะเป็นกิจกรรมเช่นฟังเพลงถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็ดูการ์ตูนก่อนนอนอ่านนิทานพวกนี้นะครับแต่ถ้าลืมตาในวินาทีสุดท้ายคือการอ่านข่าวตามข่าวอยู่นี่นะนอนไม่หลับหรอกนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็งดเว้นช่วงเวลาของการติดตามข่าวสารนะครับบอกลูกว่าไม่จำเป็นต้องอ่านข่าวจนวินาทีสุดท้ายก็เป็นการงดเว้นพฤติกรรม FOMO ได้
สุดท้ายไม่ว่าเราจะเป็น FOMO หรือ JOMO การใช้ชีวิตทั้งสองแบบนี้ต่างก็มีทั้งมุมที่ดีและผลกระทบในแบบของตัวเอง ทางที่ดีควรใช้ชีวิตอย่างสมดุลไม่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขในแบบฉบับของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรมาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์